อ่ะถามถึงชื่อด้อมของทั้งคู่หน่อย MVP Gangster อ่ะที่มาที่ไปหน่อยหลายคนอาจจะยังไม่รู้ลูก
จริงๆมันอ่า เอ็ม วี พี เนี่ยมันมาจากคล้ายๆ มันมาจากคำคำหนึ่งที่
ครับ
มันเปรียบเสมือนอ่าคำว่า man of the match ครับหรือว่าเป็นเกี่ยวกับประมาณว่าอ่าผู้เล่นที่ดีที่สุดในในแมตช์นั้น
อ๋อ จ้ะ อืม
เราก็เลยตอนแรกผมก็คิดว่าเอามาตั้งไว้เนี่ย ให้เปรียบเสมือนว่า เอ็ม วี พี เหมือนแฟนคลับ
จ้ะ
ก็คือเวลาเราไปทำงานหรือเราออกไปทำอะไรอย่างเงี้ยครับ คนที่เป็นผู้เล่นดีที่สุดอะไม่ใช่เราแต่เป็นเป็นแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ย
ที่เขาพร้อมจะ support เรา
เออ
ใช่เรา
และอีกอย่างหนึ่งคือคำเนี้ยมันคล้องกับ
แก
M กับ P ด้วย
ใช่ใช่ก็คือตัว M ก็คือมาร์คส่วนตัว
อ๋อ
P ก็คือผม ก็เลยเราก็เลยแบบ
เออ
เออ เอาคำนี้แล้วกัน
ก็เลยเป็นเอ็ม
เออ
วี พี ครับแก๊งสเตอร์ก็เหมือนแก๊งๆอะไรอย่างเงี้ย
แก๊งเตอร์คือ เออแบบแมนแมนผู้ชายอะไรอย่างนี้เนาะเออด้อมของเรายังไงบ้างมีกิจกรรมกิจกรรมอะไรไหมครับพอมา
ใช่ จริงๆล่าสุดที่เห็นไปก็เป็นกิจกรรมเผาศิลปินตัวเองครับก็เอาหาอะไรก็ไม่รู้ดูในทวิตเตอร์หา
อ่า
เอามาโพสต์
รูปหลุด ใช่เอามาโพสต์เล่นอะไรไปเรื่อยเปื่อย
ทำเป็นมีม
เออ
แฟนคลับ
ทำเป็นมีมอะไรเงี้ยฮะ
อ่าโอเคขอบคุณพอมาครับ